สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับมาเจอครูณเด่นแบบนี้ซึ่งวันนี้ครูณเด่นมาสอนต่อจากครั้งก่อนครับก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยมนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ครูณเด่นจะไปยกตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับโอเคนะแล้วก็จะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม 1 ไปที่หน้า 103 ได้เลยครับนี่เปิดมาแล้วจะเจอตัวอย่างที่ 14 แบบนี้นะครับไม่รอช้าครูณเด่นขอเริ่มกันกับตัวอย่างนี้กันเลยครับมาดู ตัวอย่างนี้เขาบอกว่า อาไผ่นะครับขายเสื้อราคาตัวละ269 บาท ลูกค้าชาวต่างชาติต้องการจ่ายเงินเป็นสกุลเงินอะไรครับดอลลาร์สหรัฐเอาละครับลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยต้องจ่ายเงินอย่างน้อยนะครับเขาถามว่าอย่างน้อย กี่ดอลลาร์สหรัฐครับเขากำหนดมาให้ด้วยว่า1ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 30.83 บาทและให้ตอบเป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับไม่รอช้าขอเข้าขั้นตอนที่ 1 กันเลยครับ นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามนิดนึงโจทย์เขากำหนดอะไรให้บ้างเขาบอกว่าอาไผ่นะครับขายเสื้อราคาตัวละ269 บาท ชาวต่างชาติต้องการจ่ายเงินเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วเขาถามว่าอะไรเอ่ยเขาถามว่าลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยต้องจ่ายเงินอย่างน้อยกี่ดอลลาร์สหรัฐอันนี้ให้ตอบเป็นจำนวนเต็มนะครับโดยมีข้อกำหนดว่า1ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 30.83 บาทแล้วก็ต้องตอบเป็นจำนวนเต็มด้วยนั่นเองโอเคเมื่อนักเรียนได้ขั้นตอนที่1เสร็จปุ๊บต้องไปวางแผนเข้าขั้นตอนที่2กันเลยครับมาดู ดังนั้นนักเรียนต้องวางแผนจากอะไรครับ จากราคาเสื้อเท่าไหร่นะ269 บาทอันนี้คือราคาเสื้อนะครับ ทีนี้ลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยต้องการจ่ายเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐครับและนักเรียนต้องทราบว่า1ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเท่าไหร่นะ 30.83 บาทแสดงว่านักเรียนก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะมันจะมี 30.83 บาทเนี่ยกี่กลุ่มถึงจะรวมกันแล้วได้269 บาทนั่นเองโอเคนะดังนั้นเมื่อนักเรียนแบบนี้ นักเรียนก็จะเห็นว่าเอ้ย269 แบ่งเป็นกลุ่มละ 30.83 30.83 ไปหลายๆกลุ่มแบบนี้เรียกว่าการหารนั่นเองเก่งมากครับดังนั้นก็เข้าขั้นตอนที่3ได้แล้วครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า269 หารด้วย 30.83 นั่นเองเก่งมาก ดังนั้นขอวิธีทำกันเลยนะครับมาดูครับ วิธีทำก็เริ่มจากการเขียนว่าอะไรอาไผ่ขายเสื้อราคาตัวละ269 บาทลูกค้าชาวต่างชาติต้องการจ่ายเงินเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐลูกค้าชาวต่างชาติต้องจ่ายเงินก็คือเป็นตัวนี้หารกันครับชุบเอาละครับ ซึ่งตัวนี้ครูณเด่นขอตั้งหารให้ดูได้ไหมเอ่ยโอเคเนาะตั้งหารให้ดูนะครับดังนั้นมาดูครับ ชุบตรงนี้ นักเรียนจะได้ว่าอะไรครับตัวนี้ นักเรียนจะเขียนได้ว่า269หารด้วย 30.83 ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งนักเรียนต้องเขียนเป็น 3,083 2ตำแหน่งส่วนด้วย100แล้วนักเรียนเรียนกับครูณเด่นไปแล้วครับถ้าเป็นการหารนักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นการอะไรนะเปลี่ยนเป็นการคูณ นั้นจะได้269คูณกับพอเปลี่ยนจากหารเป็นคูณปุ๊บนักเรียนอย่าลืมกลับตัวเศษเป็นส่วนด้วยจากตรงนี้นะครับนั้นจะได้เท่าไหร่เอ่ย269คูณกับ100ส่วน 3,083 นั่นเองครับ ซึ่งนักเรียนก็คูณให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะย้ำไปแล้วว่าเจ้าตัวส่วนนี้เขาไม่เขียนส่วนคือส่วนเป็น1นั่นเอง ดังนั้นเจ้าก้อนนี้นักเรียนก็จะได้เท่าไหร่ครับ269คูณกับ100เป็น 26,900 นั่นเองแล้วก็ส่วนด้วย 3,083 นั่นเองครับ นักเรียนก็ไปหาตัวนี้มาให้คุณนิดนึงเนาะนักเรียนขอทดเลขให้ดูนะครับไปโดยเริ่มจากการตั้งหารนั่นเองมาครับ ในครูเรียนตั้งหารให้ดูนะดูครับ 26,900 ครับหารด้วย 3,083 ดังนั้นตัวแรกนักเรียนก็ดูครับว่า 3,083 คูณกับอะไรไม่เกิน 26,900 คูณกับอะไรนะ8ครับอ่ะครูเรียนบอกว่า8นะลองดูครับ มา8 8คูณกับ3เป็น24ครับโอเคนะ8 3 24เขียน4ทด2ครับต่อไป8คูณกับ8เป็น64 64ทดมา2เป็น66ครับ ก็เขียน6ทด6ต่อไป8คูณ0ได้0ทดมาอีก6เป็น6ครับต่อไป8คูณกับ3เป็น24ครับชึบ นักเรียนก็ลบกันให้เรียบร้อยครับตัวนี้ต้องยืมมานะครับ0ยืมมาเป็น10 0ให้เขายืมไปแล้วติดลบยืมมาอีกทีนึงเหลือ9ตัวนี้ให้ยืมเหลือ8ครับ ดังนั้นมาดูครับตัวแรกลบกัน10ลบ4เหลือ6ครับ9ลบ6เหลือ3 8ลบกับ6เหลือ2และตัวสุดท้าย6ลบกับ4เหลือ2นั่นเองนักเรียนก็จะเหลือเท่านี้ครับซึ่งนักเรียนก็ต้องหารต่อนะครับตัวนี้นะ เอ๊ะหารไม่ได้นักเรียนต้องใส่จุดทศนิยมแล้วก็เติมอะไรให้เขาเติม0ครับโอเคนะดังนั้นตัวนี้ 3,083 คูณกับอะไรไม่เกิน 22,360 ประมาณ 7 นะครับ งั้นมาคูณเลขดูครับ ตัวแรก7คูณกับ3เป็น 21 ครับ เขียน 1 ทด 2 ต่อไป7คูณกับ8 56 ทดมาอีก 2 เป็น 58 เขียน 8 ทด 5 ต่อไป7คูณกับ0เป็น 0 ทดมา 5 เป็น 5 ครับ7คูณกับ3เป็น 21 นั่นเองครับนักเรียนก็ลบกันให้เรียบร้อย ตัวนี้ยืมมาเป็น 10 ครับ ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ 5 แต่ไม่พอต้องยืมมาเป็น 15 นะ ตัวนี้เหลือ 2 ต้องยืมมาเป็น 12 และตัวนี้ให้ยืมไปแล้วเหลือ 1 ครับ หมดพอดี ดังนั้น 10 ลบ 1 เหลือ 9 ครับ ต่อไป 15 ลบ 8 เหลือ 7 12 ลบ 5 เหลือ 7 ครับ สุดท้ายหมดแล้วเหลือเท่านี้ครับ นักเรียนดูต่อเลย ตัวนี้นะ หารต่อไม่ได้นักเรียนต้องเติม 0 ให้เขาอีก 1 ตัว 3,083 คูณกับอะไรไม่เกิน 7,790 ครับ คูณกับประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ 2 ถูกไหมตัวนี้นะคุณเขียน 2 นะครับ มาดู 2 2คูณ3เป็น 6 ครับ2คูณ8 16 เขียน 6 ทด 1 2คูณ0เป็น 0 ทดมา 1 เป็น 1 ครับ2คูณ3เป็น 6 จะได้ประมาณเท่านี้ คุณเล่นขอคิดเลขละเอียดข้อนี้ข้อเดียวเนาะเนื่องจากข้อนี้เลขยากนิดนึงนะครับโอเคนะมาดูดังนั้นลบกันครับตัวนี้ลบไม่ได้ก็ยืมมาเป็น 10 ให้ยืมเหลือ 8 ครับมา ลบกันครับเหลือ 4 เหลือ 2 เหลือ 6 ชุบตัวนี้นะ ลบมาแล้วเหลือเท่านี้นะครับนักเรียนโอเคนะเมื่อเหลือเท่านี้เสร็จปุ๊บโอ้ยยังไม่หมดนะครับนักเรียนตัวสุดท้ายยังเหลืออะไร7ลบ6เหลือ1อ่ะเหลือเท่านี้นักเรียนก็ใส่0ไปอีก1ตัวครับ ตัวนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ 3,083 คูณกับ5อ่ะครูเล่นได้ประมาณ 5 นะครับ ลองคูณดูประมาณ 5 5คูณ3เป็น 15 เขียน 5 ทด 1 นะครับ5คูณ8เป็น 40 กับ 1 เป็น 41 เขียน 1 ทด 4 5คูณกับ0เป็น 0 ทดมาอีก 4 เป็น 4 5คูณกับ3เป็น 15นักเรียนก็ลบกันไม่เกินครับไม่เกินนะทีนี้ครูเรียนเอาแค่นี้พอนักเรียนจะได้คำตอบมาเป็นเท่าไหร่ครับ 8.725 แต่ข้อนี้ครูเรียนขออนุญาตเขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ครูเรียนก็ต้องไปดูทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ครับเป็น 5 ต้องปัดขึ้นหรือปัดลงนะครับปัดขึ้นดังนั้นจะได้ 8.73 ซึ่งก็ตรงไหมเอ่ยตรงกันนั่นเองเขาก็เลยใช้เป็นเครื่องหมายประมาณค่านั่นเองโอเคนะครับตรงนี้นะนั้นคุณคิดเลขให้แล้วนะครับเมื่อกี้นะดังนั้นเมื่อนักเรียนได้ตัวนี้มาเสร็จปุ๊บนักเรียนก็เขียนตอบนิดนึงครับว่า อะไรเอ่ยดังนั้นเนี่ยลูกค้าชาวต่างชาติต้องจ่ายเงินอย่างน้อยเท่าไหร่ 8.73 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งเขาบอกว่านักเรียนตอบเป็นจำนวนเต็มก็ต้องดูครับ เฮ้ย7เกิน5มาต้องปัดเพิ่มเป็น9นั่นเองครับดังนั้นจาก8กว่าๆก็ต้องปัดเป็น9นั่นเองนักเรียนก็เขียนตอบครับว่า ลูกค้าชาวต่างชาติต้องจ่ายเงินอย่างน้อย9ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับโอเคนะได้มาแล้วเนาะตรงนี้เนาะทีนี้นักเรียนเมื่อนักเรียนได้คำตอบเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองครับมาดู เนื่องจากเท่าไหร่เอ่ย 30.83 เนี่ยใกล้เคียงกับเท่าไหร่ครับใกล้เคียงกับ30ถูกไหมเอ่ยดังนั้น269เนี่ยก็ต้องใกล้เคียงกับ270คุณขอปัดเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆเลยนะครับดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์ของนักเรียนจะได้ว่า269หารด้วย 30.83 ก็ต้องใกล้เคียงกับ270หารด้วย30นั่นเองซึ่งตัวนี้คิดเลขกลมๆได้มาแล้วประมาณเท่าไหร่ประมาณ9นั่นเองครับโอเคเนาะก็ดูง่ายๆเลย ไม่ยากนะครับตัวนี้นะ3คูณ9เป็น27แล้วก็ใส่0 1ตัวเป็น270พอดีครับดังนั้นเฮ้ยใกล้เคียงกับที่เราคำนวณเลยไหมครับใกล้เคียงกันดังนั้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วนั่นเองครับทันไหมเอ่ยน่าจะทันเนาะไหนใครทันยกมือสูงๆครับโอ้โหน่ารักมากนะครับโอเคครับ นักเรียนมาต่อกันกับแบบฝึกหัดหน้าที่94นะครับนักเรียนเปิดมาแล้วเจอข้อ1เลยนะครับเพื่อนขออ่านคำสั่งก่อนเขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็แสดงวิธีทำด้วยพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะครับดังนั้นมาเริ่มกันกับข้อที่1กันเลยครับเขาบอกว่า ใน1ปีนะครับไร่องุ่นของลุงมงคลเนี่ยจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้3ครั้งครับ ครั้งแรกเก็บองุ่นได้ 583.75 กิโลกรัมครั้งที่2เก็บองุ่นได้น้อยกว่าครั้งแรกนะครับ 92.06 กิโลกรัม และครั้งที่3เก็บองุ่นได้น้อยกว่าครั้งที่2ไปอีก 47.82 กิโลกรัมเขาถามว่าครั้งที่3ลุงมงคลเก็บองุ่นได้กี่กิโลกรัมนั่นเองครับดังนั้นขอเริ่มการกับขั้นตอนที่1นักเรียนเขียนก่อนครับว่าโจทย์เขาบอกอะไรมาบ้างนักเรียนเขียนเลยครับ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างครับ โจทย์กำหนดว่าเนี่ย ครั้งแรกนะลุงมงคลเก็บองุ่นได้เท่าไหร่ครับครั้งแรกเก็บองุ่นได้583.75 กิโลกรัมครูขอเขียนตัวย่อนะครับ และครั้งที่2ครับ เขาบอกว่าครั้งที่2เป็นไงเอ่ยเก็บองุ่นได้น้อยกว่าครั้งแรกนะครับครั้งที่2เก็บองุ่น ได้น้อยกว่าครั้งแรกเท่าไหร่ครับ 92.06 กิโลกรัมและก็ครั้งที่3ครับมาดูครับ ครั้งที่3เก็บองุ่นได้น้อยกว่าครั้งที่2อีกนะครั้งที่3เก็บองุ่นได้ น้อย กว่า ครั้งที่2เท่าไหร่ครับ 47.82 กิโลกรัมครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้หมดเลยนะและนักเรียนก็เขียนสิ่งที่โจทย์เขาถามครับ โจทย์เขาถามว่า ครั้งที่3เนี่ยลุงมงคลเก็บองุ่นได้กี่กิโลกรัมดันเขียนเลยครับ โจทย์ถามว่าครั้งที่3นะครับนักเรียนดูนะครั้งที่3ลุงมงคล เก็บองุ่น ได้ กี่กิโลกรัมนั่นเองโอ้โหนักเรียนก็เขียนตอบให้เรียบร้อยนะครับเขียนให้ครบนะไม่เขียนตอบนะเขียนให้ครบนะครับเมื่อนักเรียนเขียนขั้นตอนที่1เสร็จแล้วก็ไปเข้าขั้นตอนที่2ครับก็คือการวางแผนดังนั้นเมื่อกี้อ่านโจทย์แล้วเขียนแล้วว่าโจทย์บอกอะไรให้บ้างโจทย์เขาถามหาอะไรนักเรียนสามารถวางแผนการแก้ปัญหาได้แล้วนะครับมาดูดังนั้นครั้งแรกเนี่ยถ้านักเรียนอ่านนะนักเรียนจะเห็นเลยว่าครั้งแรกเขาจะเก็บเป็นไงได้มากที่สุดเลยเพราะครั้งที่2ก็ได้น้อยกว่าเดิมอีกถูกไหมครับ ดังนั้นครั้งแรกได้เท่าไหร่นะ 583.75 กิโลกรัมครับนี่ครั้งแรก 583.75 กิโลกรัมซึ่งครั้งที่2อันนี้คือครั้งที่1นะ ครั้งแรกครับ ต่อไปไปดูครั้งที่2ครับ ครั้งที่2เขาบอกว่าเป็นไงนะครั้งที่2เก็บได้น้อยกว่าครับน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่เอ่ย น้อยกว่าครั้งแรกอยู่ 92.06 กิโลกรัมแสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้ต้องหายไปนะครับเจ้าตัวนี้ต้องหายไป หายไปเท่าไหร่ตรงนี้ หายไปเท่าไหร่ 92.06 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้นะ ดังนั้นก็จะเหลือครั้งที่2เท่านี้ครับ หายไปแล้วนะเหลือครั้งที่2เท่านี้ดังนั้น ครั้งที่2นักเรียนยังไม่ทราบนักเรียนก็ต้องหามาก่อนว่า ครั้งที่2เนี่ยนะเขาเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งมันหายไปแล้ว 92.06 กิโลกรัมก็คือได้น้อยกว่านั่นเองและครั้งที่3ครับ เขาบอกว่าอะไรครั้งที่3เนี่ยเก็บได้น้อยกว่าครั้งที่2อีก 47.82 กิโลกรัมดังครั้งที่3ก็ได้น้อยกว่าไปอีกนะครับ ตรงนี้ชุบ น้อยกว่าครั้งที่3ครั้งที่2นะซึ่งน้อยกว่าไปเท่าไหร่ตรงนี้ที่หายไปก็คือเท่าไหร่ครับ 47.82 กิโลกรัมนั่นเองเก่งมากดังตรงนี้ที่หายไปก็คือ 47.82 กิโลกรัมดังนั้นก็จะเหลือครั้งที่3อยู่เท่านี้นั่นเองซึ่งตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองครับ และนักเรียนสังเกตว่านักเรียนต้องหาสิ่งที่โจทย์เขาถามอยู่2ส่วนด้วยกันแต่โจทย์ถามคำถามเดียวนะและนักเรียนต้องมี2ขั้นตอนโอเคนะมี2ขั้นในการหาคำตอบของข้อนี้นะครับเมื่อมองออกแล้วแบบนี้นักเรียนก็ไปเข้าขั้นตอนที่3ก็คือการแก้ปัญหาโดยเริ่มจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองครับโอเคนะไปดูครับ ดังนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยครับ อ่ะครูเอ็นขอย้อนกลับไปดูนะหมายความว่าอะไร ได้สังเกตว่าเฮ้ยครั้งแรกเขาได้500กว่าๆแล้วกันนะครูเอ็นพูดแบบนี้500กว่าๆกิโลกรัมนะครับครั้งที่2หายไปแสดงว่าต้องลบถูกไหมครับลบเท่าไหร่ 92.06 ออกและครั้งที่3ก็น้อยกว่าเดิมก็ต้องลบออกไปอีกเท่าไหร่ 47.82 นั่นเองโอเคนะดังนั้นครูณเด่นจะได้แบบนี้ครับว่า จะได้อะไรนะจำเลขไม่ได้ครับ 583.75 นะครับตัวนี้นะมาดูครับ 583.75 ลบครับครั้งแรกเขาหายไปเท่าไหร่นะครั้งที่2ได้น้อยกว่าครั้งแรกอยู่ 92.06 นะครับดังนั้นนักเรียนลบ 92.06 แล้วก็ต้องไปลบ 47.82 อีกหนึ่งครั้ง ลบกับ 92.06 อ่ะใส่วงเล็บแล้วก็ไปลบ 47.82 อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ต้องเท่ากับช่องว่างนะครับแบบนี้ นักเรียนได้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้วคุณขอย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับเพื่อความมั่นใจถ้านักเรียนไม่มั่นใจนักเรียนก็สามารถเปิดย้อนไปดูได้นะว่าตัวเลขที่นักเรียนเขียนเนี่ยถูกต้องหรือเปล่ามี 92.06 กับ 47.82 ใช่ไหมเอ่ยถูกต้องแล้วนั่นเองครับโอเคนะเมื่อเรียนได้แบบนี้ก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็ต้องทำไมครับ ก็ต้องแสดงวิธีทำนั่นเองดังนั้นมาดูครับวิธีทำ ดังนั้นนักเรียนจะเขียนว่าอะไรครับเดิมเลยเนี่ยอะไรนะลุงมงคล ครั้งแรกนะครับนักเรียนเขียนเลยครั้งแรกเก็บองุ่นได้ 583.75 กิโลกรัมโอเคนะ ดังนั้น ครั้งแรก เก็บองุ่นได้ 583.75 กิโลกรัมนะครับแล้วเขาบอกว่าครั้งที่2ได้น้อยกว่าครั้งแรกอยู่เท่าไหร่ครับ ครั้งที่2เก็บ ได้ น้อยกว่าครั้งแรก อยู่เท่าไหร่นะ 92.06 นะครับตรงนี้คุณขอเลื่อนมานิดนึงครับมา 92.06 กิโลกรัมนักเรียนก็ต้องนำมาลบกันซึ่งครูเรียนสอนไปแล้วนะครับว่าลบกันนักเรียนต้องวางจุดทศนิยมให้ตรงกันนั่นเองซึ่งของครูเด่นตอนนี้ตรงกันแล้วนะครับนักเรียนก็ช่วยครูณเด่นลบตรงนี้หน่อยได้ไหมเอ่ยน่าจะได้เนาะมาดูครับตัวแรกเฮ้ย5ลบ6ไม่ได้ครับยืมมาเป็น15 7ให้ยืมไปแล้วเหลือ6ครับดู15ลบกับ6เหลือ9ครับ6ลบ0เหลือ6ครับ ต่อไปครับ3ลบ2เหลือ1 8ลบ9ไม่ได้ยืมมาเป็น18 5ให้ยืมเหลือ4ครับ18ลบ9เหลือ9ครับแล้วก็ดึง4ลงมาได้เลยดังนั้นหมายความว่าอันนี้คือครั้งที่2นะครับ นักเรียนก็เขียนนิดนึงครับว่า ครั้งที่2เก็บองุ่น ได้เท่าไหร่เอ่ย 491.69 กิโลกรัมนั่นเองแต่เขาถามครั้งที่3ครับดังนั้นนักเรียนก็ต้องไปดูครับว่าครั้งที่3เนี่ยเป็นไง ครั้งที่3เก็บได้น้อยกว่า ครั้งที่2อยู่เท่าไหร่ครับ 47.82 อย่าลืมวางตำแหน่งทศนิยมให้ตรงกันนะครับชุบนี่เมื่อนักเรียนวางจุดทศนิยมตรงกันแล้วนักเรียนก็นำมาลบกันอีกหนึ่งครั้งซึ่งช่วยครูได้ลบอีกสักครั้งนะครับนักเรียนมาดูครับตัวแรกเลยเริ่มจากทศนิยมตำแหน่งที่2ก่อน9ลบกับ7 9ลบกับ2เหลือ7ครับต่อไป6ลบ8ไม่ได้ยืมมาเป็น16ครับ ตัวนี้ให้ยืมเหลือ0นะ16ลบ8เหลือ8ครับเอาแล้วต่อไป0ลบ7ไม่ได้นักเรียนก็ยืมมากลายเป็น10 9ให้ยืมเหลือ8ต่อไปครับ10ลบ7เหลือ3ครับ8ลบ4เหลือ4แล้วก็ดึง4มานั่นเองเป็น 443.87 กิโลกรัมนักเรียนก็เขียนนิดนึงว่าอันนี้คือ ครั้งที่3นั่นเองเก็บองุ่นได้ฉันก็เขียนครับว่า ครั้งที่3 เก็บองุ่นได้400เท่าไหร่เอ่ย 43.87 กิโลกรัมถ้านักเรียนมีพื้นที่ว่างนักเรียนไปเขียนตอบให้สวยงามนะครับเมื่อได้คำตอบเสร็จปุ๊บนักเรียนอย่าลืมขั้นตอนที่ 4 การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองดังนั้นมาดูครับ จากประโยคสัญลักษณ์นะครับนักเรียน ตัวนี้ครูเน้นขอดูเป็นตัวเลขกลมๆเลยได้ไหมเอ่ยได้เนาะดูเป็นตัวเลขกลมๆนะครับดังนั้นตัวนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณนะ 583.75 ก็ประมาณ584นะครับนี่ตัวนี้นะ584ปัดเพิ่มนะจุด75นะ 92.06 อุ้ยนักเรียน จุด0ไม่ถึง5ปัดลงดังนั้นก็เป็นประมาณลบกับ92ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลบออกอีก 47.8 นักเรียนดูจุด8ครับ8เกิน5ปัดเพิ่มครับดังนั้นเป็นประมาณ48ครับ ดังนั้นหมายความว่าคำตอบที่นักเรียนได้ต้องใกล้เคียงกับตัวนี้ถูกไหมเอ่ยดังนั้นลองไปดูครับ ครูนักเรียนก็นำ584ครับขอทดให้584ไปลบกับ92นะครับ ช่วยครูเรียนลบหน่อยนะเหลืออะไรเหลือ2ครับตัวนี้เป็น18ตัวนี้เหลือ4นะครับ ลบกันเหลือ9เหลือ492เราต้องไปลบอีกเท่าไหร่48ครับไปดูลบอีก48ครับชุบนักเรียนลบต่อเลยนะ ตัวนี้ไม่ได้ก็ยืมมาเป็น12ครับให้ไปแล้วเหลือ8ครับ เหลือ4เหลือ4แล้วก็4นั่นเองคำตอบของนักเรียนต้องใกล้เคียงกับประมาณเท่าไหร่เอ่ย444ซึ่งย้อนกลับไปดูครับว่าใกล้เคียงกันไหมใกล้เคียงกันได้ 443.87 กิโลกรัมซึ่งใกล้ไหมครับใกล้หรือข้อนี้นักเรียนจับประมาณตัวเลขเป็นจำนวนกลมๆเลยก็ได้เช่น 583.75 ใกล้เคียงกับ600ก็ได้92ใกล้เคียงกับ100ก็ได้ครับแล้วก็ 47.82 ใกล้เคียงกับ50แบบนี้ก็ได้ไม่ผิดเหมือนกันแต่ครูขอให้ดูละเอียดนิดนึงเนาะดังนั้นคำตอบของนักเรียนเป็นไงใกล้เคียงแล้วนักเรียนก็เขียนครับว่าคำตอบที่นักเรียนได้เนี่ยเป็นไงเอ่ยใกล้เคียงกันแล้วนะซึ่งมาจากอะไรครับ คำตอบของเราต้องใกล้เคียงกับอะไรครับ584ลบกับ92ลบกับ48ได้ผลลัพธ์เท่ากับ444ซึ่งใกล้เคียงกับอะไรเอ่ย 443.87 นั่นเองซึ่งเมื่อใกล้เคียงกันแล้วแบบนี้ก็แสดงว่าคำตอบที่เรียนได้มาเป็นไงสมเหตุสมผลนั่นเองครับนักเรียนก็เขียนนิดนึงครับว่าคำตอบที่นักเรียนได้มานั้นสมเหตุ สมผลนั่นเอง โอเคนะครับเห็นไหมข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับแต่เป็นการลบทศนิยมซึ่งครูสอนไปแล้วใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ฝากไปทบทวนเพิ่มเติมนะครับโอเคนะดังนั้นวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมเอ่ยอย่าลืมนะครับนักเรียนคนไหนยังไม่แม่นแก้ไขให้ถูกต้องด้วยคนไหนที่อยากฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมให้ใช้ควบคู่ไปกับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่ม1นั่นเองครับโอเคนะงั้นวันนี้ครูต้องขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education